สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนช็อกพบไส้กรอกมรณะสามสิบสองยี่ห้อไม่ได้มาตรฐานใส่สารกันบูด สองพัน มิลลิกรัมวันนี้สามกุมภาพันธ์หกห้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ร่วมกันแถลงผลการจับกุมแหล่งผลิตไส้กรอกปนเปื้อนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีโดยสามารถตรวจยึดของกลางได้สามสิบสองรายการมูลค่ากว่า เจ็ดแสนบาทการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับการประสานงานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กรณีพบผู้บริโภคซึ่งเป็นเด็กหลายรายเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากการรับประทานไส้กรอกและเกิดภาวะเมทฮีโมโกลบินนีเมียมีอาการซีดเขียวหายใจลำบากเหนื่อยง่ายจึงประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.เชียงใหม่สระบุรีเพชรบุรีและตรังเพื่อสืบทราบแหล่งจำหน่ายและขยายผลทำการสืบสวนจนทราบแหล่งผลิตผลิตภัณฑ์ดังกล่าวต่อมาวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ร่วมกับอย.และสสจ.ชลบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานเป้าหมายในจังหวัดชลบุรีจากการตรวจค้นพบนางสาวรอเรือนามสมมุติแสดงตนเป็นเจ้าของกิจการผลิตผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เช่นไส้กรอกลูกชิ้นหมูยอโดยรับว่าทำการผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่อย่างใดและฉลากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกหลายรายการตรงกับฉลากผลิตภัณฑ์ที่ได้รับข้อมูลจากผู้ป่วยว่าบริโภคแล้วเกิดอาการผิดปกติดังกล่าวโดยฉลากดังกล่าวไม่แสดงเลขสารระบบอาหารและเป็นการแสดงฉลากไม่ถูกต้องโดยได้มีการส่งขายให้กับตลาดนัดพื้นที่จังหวัดชลบุรีและตลาดมหาชัยก่อนจะกระจายไปยังแหล่งขายอื่นๆจากการตรวจสอบสถานที่ผลิตแห่งนี้ตามหลักเกณฑ์ จี เอ็ม พี ที่กฎหมายกำหนดพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ได้คะแนนรวม สิบเก้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหกเจ็ด และพบข้อบกพร่องได้แก่ไม่มีการควบคุมการผลิตในกรณีที่มีการใช้วัตถุเจือปนอาหารอย่างเหมาะสมเช่นสารไนเตรตไนไตรท์มากถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมซึ่งมากกว่าที่กฎหมายกำหนดซ้ำยังพบว่านำเอาเนื้อไก่มาแปรรูปเป็นไส้กรอกหมูและหมูยอรวมถึงขั้นตอนการผลิตที่ไม่เข้าข่ายโรงงานตามกฎหมายทั้งนี้ได้เก็บตัวอย่างอาหารเพื่อตรวจวิเคราะห์หากพบสารต้องห้ามในอาหารจะเป็นความผิดพรบอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบห้า ฐานผลิตอาหารไม่บริสุทธิ์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากเป็นอาหารปลอมต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาทเหตุนี้จึงได้ตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพัน พันห้าร้อยยี่สิบสอง ฝ่าฝืนสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการผลิตที่ดีหรือ จี เอ็ม พี โทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและฝ่าฝืนมาตรา หก วงเล็บ สิบ ผลิตอาหารแสดงฉลากไม่ถูกต้องโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทพันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบอนันต์ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเผยว่าประชาชนท่านใดที่ซื้อสินค้าประเภทไส้กรอกลูกชิ้นที่ไม่มีสลากเครื่องหมายอย.ขอให้หยุดบริโภครวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่รับของไม่ได้มาตรฐานมาขายควรหยุดพฤติกรรมดังกล่าวทันทีสำหรับครอบครัวที่ได้รับความเสียหายเกี่ยวกับการบริโภคไส้กรอกที่ไม่ได้มาตรฐานสามารถนำใบรับรองแพทย์เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่ได้เลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ